ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นการประชุมพระสังฆาธิการ ในเขต ภาคแปด ภาคแปดมีอยู่หกจังหวัด จังหวัดแรกเขาเรียกว่าจังหวัดเลยดังกล่าว นู้น ไกลจาก กรุงเทพมหานคร ไปถึงนู่น ไปถึง ด่านซ้าย ด่านซ้ายนู่น วัดผีตาโขน วัดเนี้ย เป็นวัดที่ ทำเรื่องเกี่ยวกับผีตาโขน ประชาชนโอ้ยชื่นอกชื่นใจ เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของ เมือง เลยด่านซ้าย ถ้าไปที่นั่นก็ต้องไปวัด ผีตาโขนดังกล่าวแล้ว เป็นวัดที่มีลักษณะ นั่นก็คือว่าเอาเอกลักษณ์ ประจำท้องถิ่น เอามาโฆษณา ก่อให้เกิด คนศรัทธาชื่นชมมากมายเป็นที่สุดเลย ท่านเจ้าคุณเจ้าวาด รักษาการเจ้าคณะจังหวัด เลย ท่านเป็นพระนักพัฒนา อายุไม่มาก สำคัญที่สุดก็คือว่า ท่านเป็น ผู้อำนวยการ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาจังหวัดเลยดังกล่าว ท่านทำงานด้วยความตั้งใจ ทำงานด้วยความปรารถนาดีกับการคณะสงฆ์ ส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่าง ในครานี้ท่านรักษาการเจ้าคณะจังหวัด ท่านได้มีโอกาสดูแลงานพระศาสนา นิมนต์พระสังฆาธิการทั่วจังหวัดเลย ไปประชุม สถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าชื่นใจ ไปแล้วได้อรรถรส ไปแล้วได้บริบท บริบทนั่นก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประชุม ไม่ว่าจะเป็นวัด ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มีลักษณะของ หน้ากากผีตาโขนทั้งนั้น ผีตาโขนมีประวัติความเป็นมาก็คือในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ในการที่ ออกปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆ ก็มีพวกผีตาโขนเนี่ยหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยเขาก็จับเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ก่อให้เกิดความรู้สึกโอ้ อัศจรรย์ดังกล่าว คนเราจากโลกนี้ไปแล้ว ก็บังเกิดใน อสุรกาย เมื่อบังเกิดในอสุรกายก็มีเพศภาวะต่างๆกันทำเรื่องที่น่ากลัวให้เป็นเรื่องที่ สนุกสนาน ตลกขบขัน ออกมาเต้นออกมาลำออกมาต่างๆทั่วไปหมดเลยนะทั่วไปหมดเลย จึงเป็นที่มาของความอัศจรรย์ดังกล่าว พระเถรานุเถระจำนวนประมาณแปดร้อยกว่ารูปไปร่วมประชุมโดยเจ้าคณะภาค พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระนายกเป็นองค์ประธานในการ ประชุมดังกล่าวให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องการปกครองทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องการเผยแผ่ทำหน้าที่ของเรื่องการศึกษาการศึกษานุเคราะห์สาธารณสงเคราะห์ดังกล่าวแล้วเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่กับการคณะสงฆ์เป็นการให้พระเถระรู้จักพัฒนา ก่อให้เกิดความเจริญกับสังคมชุมชนรอบๆเป็นประโยชน์อย่างมากขอบุญที่พระเถรานุเถระจัดการประชุมในคราครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จดังกล่าวทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี